เอออภัยมันตายไปแล้วป้าอย่าไปถือสาหาความเลยเดี๋ยวจะลงโทษให้หกคนนะ มีนายร้อยด้วย แล้วถามว่าพลตรีวินไทยสุวารีเนี่ย ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรต่อคำพูดใช่ไหมใช้ชาติทหารใส่ความชาวบ้านนะ หาว่าติดยาเสพติดมันเรื่องใหญ่นะก็พอๆกันตอนนี้ที่ว่าสั่งให้แก้ผ้าเนี่ย ไอ้สุขภาพจิตทหารที่โดนเก็บกดลูกทาสเนี่ยมันมีเยอะ นี่ถามว่าจะแก้ยังไงสุทินคลังแสงไง บอกว่าลงโทษแล้วสั่งลงโทษแต่จะสื่อไม่ลงนะ ไม่เอามา ปรากฏขยมกันนะ เงียบอีกไงเผลอๆหาว่าหนีการฝึกก็เลยต้องจับแก้ผ้ามันบ้าอะไรพวกเนี้ย จับแก้ผ้ามันลากจูกันไปเลยนะ ผมเห็นกับตามาเนี่ย เห็นไหมครับท่านที่เคารพแล้วจะแก้ยังไงมันแก้ลำบากอ่ะไอ้พวกนี้มันก็